สวัสดีทุกคนเนะคะวันนี้นะจะพาทุกคนนีคะไปพบกับลูกค้าเนียะลูกค้ามาจากไหนแล้วได้รถไปหรือยังและติดอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ผมชืวุฒมาจากสระบุรีครับเอาจากสระบุรีครับเป็นพนักงานบริษัทครับอายุงานกี่ปีแล้วจ๊ะอายุงานเจ็ดแปดปีรายได้ประมาณสองหมื่นน้อยๆครับพบเพจจากเฟซบุ๊กครับอ <000 Ice> ๋อเขาไปเจอจากเฟซบุ <meters> ๊กก่อนหรืว่ายูทูปก่อนยูทูปอ๋อเขาไปดูยูทูปเขาไปดูยูทูปทำไมเราเจอเราเข้าไปหาว่าอะไรก็เข้าเข้าไปหาว่าติดแบล็คลิสแล้วออกได้ไหมครับนั่นแล้วทำไมครับมาหาเรา ก็ไปเจออันหนึ่งของผู้หญิงออกแล้วพี่เป็นคนสัมภาษณ์เป็นคนดูแล้วเขาได้เลยรอ,อไม่นานค่ะก่อนว่าทำไมถึงไปเจอว่าติดแบคเตอรี่แดสดงว่าตัวเองติดใช่ติดอะไรรับแจ้งได้ไหมแจ้งได้เนาของของอีออนครับของยีออนครับยี่ปีนะครับก็ประมาณเจครับประมาณเจ็ดแปดปีเจ็ดปียังไม่ได้เลียครัอบอ่อ เคยไปดูมาหลายที่ครับแต่ที่นี้ว่ามันติดแบ็กลิดนี่เลยดูรถแล้วเป็นยังไงบ้างนี่ยรถสวยครับถูกใจตรงเลยใช้เงินเท่าไหร่เราติดแบ็กลิดอ่แต่บอกเขาไปเลยทั้งหมดหมื่นหมื่นกว่าบาทโอเคไหมชอบไหมฮะรถชอบถึงชอบครับกระบะัวสูงวชมเปี้ยนปี2013โอเคเดี๋ยวเรา ใช้เงินน้อยด้ครับวันนี้จะนั่งรถตู้มาจากขั้มาจากจาสลาบุรีสาบุรีนะคะมาถึงมาถึงช่วงนี้ก็ประมาณดึกเนาะเช้าคืนโอ้เคนโอกว่าจะได้รถเรามีประสบการณ์แล้วเราแนะนำเขาหน่อยว่าว่าอย่างไรบ้างต้องดูอะไรบ้างก่อนครับก็ให้เพื่อนที่มีปัญหาที่ไปออกรถที่ไหนแล้วไม่ค่อยผ่านก็ลองเข้ามาติดต่อที่ เดต้า GND ครับชนวีครับ <S <S ได้แล้วชัวร์แล้วได้แล้วชัวร์ได้แล้วชัวร์ กันบ้างคะ่ะโอเคลูกค้าสุดยอดมากๆเลยติดอีออนนะคะห้าพันบาทตามที่ลูกค้าแจ้งมานะคะอยู่ประมาณ7-8ปีแล้วนะคะระบบก็โอนขายนี้ไปแล้วนะคะก็เหมือนกันปิดยอดไปแล้วนั่นเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาติดแบ็คลิสแล้วปิดแล้วนะคะอาชีพการงานมั่นคงมีคนคำ้ำนะคะแล้วก็มีงบนิดหน่อยนะคะเพื่อใช้ในการออกรถนะคะปรึกษาได้เลยนะคะมีเคสที่ผ่าน ยไงถ้ามีเคสต,ต่อไปอย่าลืมติดต่อมานะคะขอยินดีกับคุณวุฒิด้วยนะคะที่ได้รถไปนะคะเป็นรถที่ชอบและเป็นรถที่สวยตามที่ต้องการเลยนะคะแล้วก,ไก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพรถเลยนะคะเรามีเจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถตรวจสอบรถให้แล้วก็มีการรับประการรถให้นั่นเองนะคะสําหรับท่านไหนที่สนใจนะคะติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่นะ่ดแจ้งไว้นะคะหรือว่า โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ไม่ใช่ว่าเคสทุกเคสจะผ่านนะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นโทรมาสอบถามก่อนนะจ๊ะถ้าเคสไหนผ่านหรือว่าเป็นไปได้ที่จะผ่านหรือว่าสามารถช่วยได้แ้ะก็ช่วยเต็มที่นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆากเลยที่ติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ